คนละครึ่งกับออเรนจ์
Black Cat Black Cat Black Cat
เมีย
เมียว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 
วอ่าเพื่อนๆครับ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกแล้วนะ
ครับผมก็คือ Batcat Museum นะครับเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
อืม ครับเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับพี่อ่า
ใช่ บัตรผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาทเด็กห้าสิบบาท
อุ้ยถูกมากเลยและของเรายังมีโครงการ
คนละครึ่งนี
ครับ อ่า
่ คนละครึ่งนี่ครับร้านนี้เข้าร่วมโครงการใช่ไหมออเรนจ์
ใช่ของเรายังไงนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับตอนนี้เราเปิดให้บริการศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวมาเที่ยวได้ที่ซอยรามคำแหงสิบสี่ครับ
อยู่ที่ไหน เออสามารถเข้าไปหานะครับแผนที่ได้ที่เพจของเรานะครับ Batcat Museum เออแล้วก็เข้าไป
อ๋อ
Google Search ได้ครับ
นะ
Batcat Museum เจอเลย
ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถนะครับที่จอดรถเรามีเยอะมากนะครับ
ครับผม
อ่ายังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับเพื่อนๆยังไงฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะ
ครับ เดี๋ยวมาเจอออเรนจ์ด้วยนะ
เมียวเมียวเมียว
เมียว Orange Cat Orange Cat เออมาเจอออเรนจ์เล่นกับออเรนจ์ได้นะครับ
Black Cat Black Cat Black Cat.